เราได้รับเบาะแสมาว่ามีโครงการเปิดใหม่ล่าสุดของ Capital G Developer เจ้าใหญ่ที่คุ้นชื่อกันดี บอกเลยว่านี่ไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่คือบ้านแฝด3ชั้นที่หรูหราที่สุดบนทำเลรามอินทรา โครงการนิยามแฟชั่นรามอินทรา คือโครงการบ้านแฝด3ชั้น ดีไซน์ Modern Luxury ภายใต้คอนเซปต์ Signature of France นิยามบทใหม่ของชีวิตเหนือระดับในแบบที่คุณเลือกได้ จุดเด่นของโครงการคือ เป็นบ้านที่ออกแบบมาอย่างใส่ใจทุกรายละเอียดในบ้านกว้าง และลงตัว 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถพร้อมสวนข้างบ้าน และส่วนกลางที่ครบครัน และที่น่าสนใจเลยก็คือทำเลดีมาก เพราะใกล้สถานที่สำคัญอย่างแฟชั่นไอแลนด์ โรงพยาบาลสินแพทย์ รถไฟฟ้าสายสีชมพู และทางด่วน ซึ่งง่ายต่อการเดินทาง สรุปได้ว่าโครงการนี้ไม่ได้เหมาะแค่ครอบครัวรุ่นใหม่หรือเจ้าของธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับนักลงทุนอสังหาที่มองการไกล แล้วคุณล่ะจะเลือกบ้านเพื่ออยู่ หรือเพื่อการลงทุนที่คุ้มค่ากว่า